มันมองไม่เห็นใช่ไหมพี่เข้าใจแล้ว
มันใช่มันมันมองไม่เห็น
ถ้ามองไม่ไม่เห็นนะมองพี่ลิลลี่ มีเด็กบ๊ายบายตรงนั้นด้วยชอบพี่อิมเมจ
ไม่ไม่เขา bye bye บอกให้ลงได้แล้ว ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
มีหลายคนนะครับขอบัตรวันนี้อยากดูอิมเมจนะครับ
อ้าวเหมือนกันเลย ขอบัตรอยากดูพี่สแตม
อ๋อเออดีดีเออช่วยกันแบบนี้ดีมากนะ ก็อิมเมจนี่เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับที่ผมเจอมาในรายการ The Voice นะครับ แล้วก็มีโอกาสก็ชอบเรียกน้องเข้ามาร้องเพลงเพราะว่าชอบเคลมความสำเร็จคนอื่นนะฮะคือเวลาที่น้องดังรู้สึกว่าเฮ้ยกูเห็นก่อน วันนี้ก็อยากจะร้องเพลงอีกสักสองสามเพลง
ได้ค่ะ
เพลงผมนี่มีเพลงร้องคู่กับผู้หญิง อีกเพลงหนึ่ง โนนโจนกเขา ร้องเพลงได้ป่ะ
เราไม่ได้ซ้อมเพลงนี้มานี่นะ
มีเพลงอีกเพลงที่ร้องกับผู้หญิงคือคุณเปามี่นะครับวันนี้ขอ ร้องกับคุณอิมมี่นะครับ
หนูจริงๆหนูก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะคะ
ครึ่งอะไรฮะ
ครึ่งคนครึ่งนางฟ้า
มุกคนแก่มากนะฮะ โอเคอิมมี่นะครับกับเพลงกาลครั้งหนึ่งนะครับพี่เอครับ
โอป้า
อิมจอง เธอจะ เธอจะไปจากโซลเหรอ เรียกฉันว่าพี่ชายสิ
พี่ชาย
ฉันมารอพี่ชายที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ เพลงมัน supposed to be ซึ้งนะ นี่คนก็เตรียมกล้องหมดแล้ว
ทำซึ้งทำซึ้ง
One two three four กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆแต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เราไม่อันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้น ไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจ
หากชีวิตนี้เรานำความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้น ไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทาน คืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ เกิดในใจฉัน กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่ได้จากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจ
หากชีวิตนี้เรานำความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ำฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำทุกทุกสิ่ง
ฉันจะทำ ทุกทุกสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วความฝัน กาลครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน สักวันเราคงได้พบกัน สักวันเราคงได้พบ กัน